สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับช่องชินโจมันตะกอนครับ คลิปที่2ครับ heat แรกของธนรัตน์ เพ็ญจันทร์โบ๊ทครับเซเว่นวันออนไลน์ครับ เพจตอนนี้คนติดตามแสนกว่าแล้วครับ ส่วน YouTube ก็ใกล้แสนแล้วครับ Motocross Thailand ของเรานะครับ heat แรกครับ เดี๋ยวเรามาจับเวลากัน heat แรก ดูพี่โบ๊ทกันว่าจะใช้เวลาซ้อมกี่นาทีครับ ทีมงานครับทีมงานครับ ทีมงานครับ ทีมงานชินโจครับ ทีมงานชินโจครับ ทีมงานโมเดลครับลูกมาจับพี่โบ๊ทรอบหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ เอากดนาฬิกาจับเวลาครับ กดเอา ดูจังหวะกดนะลูก กดตรงไหนก็ได้นี่กดตรงเดินนี้ก็ได้ reset ก่อน ผ่านไป2 นาทีครับสำหรับพี่โบ๊ท เดี๋ยวเราจะไปจับเวลาว่า รอบหนึ่งพี่โบ๊ทใช้เวลาเท่าไหร่ครับ แล้วฮิตหนึ่งพี่โบ๊ทขับกี่นาทีครับ เท่าไหร่ลูก โมเดลพูดออกไมค์ด้วยลูก เสียแทนครับ เสียแทนเข้าไปแจมครับ เสียแทนครับเสียแทน
51 วิ
51 วิครับรอบหนึ่งครับบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ครับสนาม ทับกวางสระบุรีครับ เสียแทนไปยังรอครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราให้ กดนาฬิกาจับเวลา ไซโก้ของช่องชินโจแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้จะใช้กล้องโซนี่ของชินโจถ่าย จับเวลาดูครับ เดี๋ยวจะไปดูตัดเวลาก่อนครับ เสียแทนครับ94ครับ ขอบคุณเสียแทนนะครับขอบคุณพี่โบ๊ทที่ชวนชินโจมาที่นี่ครับวันนี้ มาเจอทีม พี่เอ็มวังน้อยกับพี่มอริสกำลังซ้อมอยู่พอดีครับ ได้ข่าวมาพักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับหนาแน่นมากครับทีม มีแผนกทำกับข้าวแผนก โอ้ทุกแผนกกลางเต็นท์นอนครับ อึ๊บอึ๊บครับลงพอดีนะครับเดี๋ยวตอนลงอ่ะ นาทีต่อไปอ่ะชินโจช่องชินโจใช้เวลา ทางที่บันทึกภาพหน้าจอ ขณะบันทึกภาพว่า พี่โบ๊ทใช้เวลาเท่าไหร่ครับ พี่โบ๊ท ธนรัตน์ เพ็ญจันทร์ครับเมื่อสมัย 8-9 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วครับ ไปไหนก็มีแต่คุณพ่อไปด้วยครับสมัยก่อนครับ คาวาซากิแล้วก็ยามาฮ่าครับ เบอร์ 71 บางวันก็ใช้ผ้าพันคอด้วยครับ หล่อครับสนามเพชรกษา เมื่อสมัย 8-9 ปีที่แล้ว พี่โบ๊ทแข่งไหนช่องชินโจไปนั่นครับ กับทีมงานเพชรกษา เดี๋ยวตอนนี้47 วิ 49 50 ลองชุบ51 วิครับ รอบหนึ่งพี่โบ๊ทใช้เวลา51 วิ เราก็ถั่วเฉลี่ยไปเลยครับรอบละนาที พี่โบ๊ท ขับโดยการจับเวลานะครับ ใช้นาฬิกาที่พี่แซมเจ้าของสนามริแคร์ปาร์คให้มา แขวนที่แฮนด์ข้างซ้ายแล้วก็ขับไปดูเวลาไป พอเป็นโชว์เป็นตัวเลขครับ ระวังหมาครับเราชินโจระวังหมาครับ ไล่หมาหน่อยครับไล่หมาหน่อยครับ ท่านผู้ชมครับ ไล่หมาหน่อยครับเดี๋ยวหมาเป็นศพครับ
เฮ้ยมาแล้ว
ไล่หมาหน่อยครับไล่หมาหน่อยครับโดรนครับ เดี๋ยวบอกพี่โบ๊ทด้วยครับ ตะโกนไล่หน่อยแล้วครับพี่โบ๊ท ไม่เดี๋ยวเห็นได้ยังไง โอ้เดี๋ยวโอ้ยตายโอ้โหเกือบครับท่านผู้ชม นิดเดียวครับนิดเดียวครับท่านผู้ชมเห็นยังไงครับ
ไม่เห็นแล้วป่านนี้กระโดด
โอ้ยไปสนามอีกแล้วครับหมาครับ <coughs> หมา
รับอีกแล้ว
โอ้ยลูกรับอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับอันตรายมากครับนะครับ
เฮ้ย
โอ้โหครับท่านผู้ชมวัดดวงครับพี่โบ๊ทจะเห็นหรือเปล่าออกไปแล้วครับ
เอาไปแล้ว
ออกไปแล้วครับ โอ้ยอันตรายครับหมาอย่างนี้ครับ
มาอีกแล้ว
<laughs>
มาหา
นั่น
เฮ้ยพี่แทน
พี่แทนหมา
เหยียบไปเลย
งงมันงงอยู่นั่นแหละมันงง เฮ้ยอันตรายครับ
ขวางมาซ้าย
ไปแล้วไปแล้ว
เช้ามาตัดหัวตัดหางออกไม่รู้หรอกว่าคืออะไร
โอ้ยสะบัด
อร่อยยิ่งกว่าหมู เมาแรกไปไม่รู้อะไร
ฝากถึงพี่จอยครับพี่จอยพี่เอส ฝากถึงพี่จอยครับ ดูคลิปนี้แล้วโบ๊ทมากับผมนะครับพี่จอย พี่จ้อยเหรอ พี่จ้อย ดูคลิปนี้แล้วโบ๊ทมากับผมนะครับไม่ต้องห่วง
จ้อยเป็นจันทร์ แล้วก็ธนบุตรเป็นจันทร์
ตอนนี้โบ๊ทเมื่อวานซ้อมฮิตหนึ่ง ที่สนาม CRC กรุ๊ปของพี่หนูเล็กครับ พี่โบ๊ทแกเล่นอัด20กว่านาทีแล้วครับ เวลาทัวร์เฉลี่ยเมื่อวานที่ซ้อมรอบละ57 58วิต่อรอบครับ สนามนี้51ครับโอ้ย สะบัดซ้ายสะบัดขวาแรงเยอะอยู่ครับ เวลาผ่านไป9นาทีครับ ท่านผู้ชมครับพี่โบ๊ทบอกว่าจะขับต่อไปนี้ฮิตละ20ครับ ถ้าไม่ถึง20นาทีไม่เข้าครับ อย่างน้อย3ฮิตถึง5ฮิต ต่อสนามมาพี่โบ๊ทว่าไว้อย่างนั้นครับ ก่อนที่ไทยแลนด์กุมภานี้จะมีสนามแรกครับ แล้วจะจับเวลาฟิตตัวเองทุกครั้ง โดดทิ้งครับโดดทิ้งโดดกระแทก แล้วก็ไม่อ้อมด้วยครับ ตัดในเลย โดดลอยแล้วก็พับ กด โอ้วันนี้เรามี ทีมงาน เอ็มวังน้อย พี่มอริสนะครับมาด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกภาพ พี่นิวพี่วิวครับพี่วิว ฝากติดตามชมภาพนิ่งครับพี่ ตากล้องเพื่อนฝุ่นด้วยครับ พี่ตากล้องนี้ทีมอะไรพี่ สวัสดีครับอ๋ออยู่ย้ายมาอยู่ทีมวังน้อยแล้วสวัสดีครับ นี่ครับฝากติดตามชมด้วยครับ โอเคครับ ภาพนิ่งครับภาพนิ่งทีมงานวังน้อยครับ พี่เอส ผมอยากได้ลงจากเนินปุ๊บอัดไปเลยอ่ะพี่ ที่ลงจากเนินปุ๊บแล้วอัดฮะเหมือนออกตัวพี่
ไม่ชอบชอบเป็นผู้โคน คนเดียวผมก็ไม่เครียด
อ๋ออย่างนี้แหละครับได้ประสบการณ์ชินโจ ผ่านไป12นาทีครับสำหรับพี่โบ๊ท ธนรัตน์ เพ็ญจันทร์ครับ ท่านผู้ชมดูเลยครับยังไงก็20นาทีครับ สมัยก่อนพ่อแกครับคุณพ่อแกครับพี่จ่อยครับ ต้อง30รอบครับ30นาทีงั้น พี่จ่อยแกไม่ให้เข้าสนามครับตอนสมัยเมื่อ9ปีที่แล้วครับ ธนรัตน์ เพ็ญจันทร์ตอนนั้นอายุประมาณ18 19นะที่ชินโจช่องชินโจเจอ ซ้อมฮิตละ30นาทีครับ อย่างน้อยๆต้อง3ฮิตโอ้โดดครับนั่น โอ้พี่เขาถ่าย ที่ใช้ความเร็วสูงเนี่ยครับ ที่ใส่ตาครับ FPV หรือเปล่าครับจำไม่ได้แล้ว ความเร็วสูง และบันทึกเสียงได้ใช้กล้อง GoPro ในการติดตั้งในการบิน ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ DJI ไม่สามารถเชื่อมต่อระบบเสียงระบบเสียงได้เข้ากับYouTube เข้ากับ Facebook ได้แล้วครับเนื่องจาก สองขั้วมหาอำนาจนี้ตอนนี้ก็ ยัง ผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันครับ ถ้า DJI ซึ่งเป็นของจีนเนี่ย จะ เชื่อมต่อระบบ Facebook ระบบ YouTube ซึ่งแต่ก่อนนะครับช่องชินโจเชื่อมได้ครับ สามารถควบคุมเสียงออกได้เวลาบินแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ สามารถเชื่อมได้ทั้ง Facebook YouTube ได้พร้อมๆกัน แต่ตอนนี้ถาม DJI แล้วครับว่า DJI ไม่ยอมจ่าย YouTube ไม่ยอมจ่าย Facebook ก็เลยไม่สามารถ ทำสัญญาระหว่างกันได้ครับ ครับ ระบบ DJI ก็ต้อง
85ว่ะ
ก็เลยไม่สามารถเชื่อมต่อ
โอ๊ต485
ใคร อ๋อ ผ่านไป14นาทีครับเหลืออีก6นาทีครบ20ครับ เราไปดูกันว่าพี่โบ๊ทตอนนี้เอาจริงเอาจังในการฟิตซ้อมมากครับ เมื่อวานท่านผู้ชมก็ไปเห็นแล้วนะครับว่า นีโม่ครับราม77ของลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนของพี่บุญตาครับ ขับที่สนาม CRC ครับของพี่หนูเล็ก พี่ชัยยา CRC Group ครับหรือพี่อุ๊ด ที่สนาม CRC เมื่อวานทำเวลา รอบหนึ่งเนี่ย มี46วิครับ46 47โดยมาตรฐานทำเวลาดีมากครับ แล้ว เขาใช้รถ KTM 250 ที่ใหม่ แล้วเขาก็ใช้รถ2จังหวะ250 YZ ของคุณพ่อมาขับยามาฮ่าครับ ก็ทำเวลาได้ดีครับ โอ้น้องโอ๊ตครับน้องโอ๊ตออก85มาแล้วครับ YZ ครับ เสียงนิ่มมาก อ้าวสวยครับท่านผู้ชมครับ ลอยบิดลงกดแล้วก็แบนเลยครับ ใช้เวลา15นาทีครับพี่โบ๊ทครับฮิตแรกครับ สุดยอดครับ 15 นาทีฮิตแรกครับ สุดยอดครับพี่โบ๊ท เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอขอบช่องชินโจก็ขอขอบคุณเสี่ยแทนจัดให้พี่โบ๊ท ธนรัตน์ เพ็ญจันทร์พี่โมเดลและที่ขาดไม่ได้ก็ พี่เอสนะครับเอสนี่คนนี้แหละครับพี่เอส มอเตอร์คอร์สของเราครับแพร่กษา
เขาจะโดดหน้า
แล้วก็นี่ครับพี่สมชายครับดูครับดูเขาจะโดนอะไรครับ ให้โดนอะไรดูอะไรครับ เขาจะโดน5แล้วครับ
โดดห้าลงระนาดห้าลูกเลยใช่ไหม สมัยก่อนพี่แอฟ
นี่น้องโอ๊ตครับ
ซัดเลยเดินไปเงี้ย
เด็กหมวกเหล็กนี่ครับห่างจากสนามทับกวางไป40 กิโลครับ
ไม่ใช่6 ลูก6 ล้ม
จะโดน5ครับ16 นาทีผ่านไปครับขอบคุณ เนี่ยทีมงานบางน้อยครับท่านผู้ชมครับนี่บางน้อยครับ นี่ครับทีมงานใหญ่มาก มีแผนกแม่ครัวทำกับข้าว มีนอน ในรถกลางเต็นท์นอนครับ ปั่นไฟใช้เองครับโอ้น่ารักครับ
สองจังหวัดลูกระนาดอ่ะ
มากันแบบครอบครัวครับ อันนี้เดี๋ยวทักพักท่านผู้ชมครับท่านจะได้ชมครับ สวนแตงโมครับ โอเคครับ ล้อมรอบด้วยเขาครับสิ้นเดือนนี้เจอกันที่นี่ครับสวัสดีครับ